สวัสดีครับวันนี้ธาราครับพาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาชมที่ดิน ที่ต้องการที่จะนำเสนอครับพื้นที่ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน ยี่สิบสาม ตารางวา ติดถนนสาธารณประโยชน์ลูกรังครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ นะสองด้านครับ ห่างไฟฟ้าสามเฟสอยู่ประมาณสองร้อยเมตร นะซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ไฟฟ้าสามเฟสครับเราก็สามารถเชื่อมต่อจาก นะฮะโรงงาน ใกล้ๆตรงนี้ครับที่เรามองเห็นครับ โรงงานสีน้ำเงินตรงนี้ครับเข้ามานะประมาณสองร้อยเมตรครับถึงแปลงของเรา แปลงนี้ห่างถนนสามศูนย์สี่ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งครับ หนึ่งจุดห้า กิโลครับ อยู่โซนนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่โซน บี แปลงนี้ก็สามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรมสร้างโกดัง สร้าง warehouse ครับได้เลย ยี่สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน ยี่สิบสาม ตารางวา โฉนดครุฑแดงนสสี่จครับราคาไร่ละหนึ่งล้านสี่แสนราคานี้ต่อต่อรองได้ครับ ราคานี้ต่อรองโดยตรงกับทางเจ้าของแปลงเลยนะครับ นี่ซึ่งปัจจุบันครับ ปล่อยให้เช่าปลูกมันสำปะหลัง นู่นเลยนะครับ แนวเขตไปจนถึงแนวยูคาของสวนดับเบิลเอเลย นะครับ นู่นเลยครับตรงธงแดงเลยครับ แล้วก็ตัดขึ้นไป นะทั้งแถบครับ อยู่บนที่เนินที่โคกที่สูงครับแปลงนี้น้ำไม่ท่วม นะเหมาะมาสร้างโรงงาน สร้างโกดังสร้าง warehouse ครับลานพักลานจอด นะเนื่องจากโซนนี้เป็นโซนนิคมอุตสาหกรรม นะสามารถ สร้างโรงงานได้ครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่ก่อสร้างโรงงาน นะหรือว่าจะซื้อเก็บเก็งกำไร ซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานครับในอนาคต ส่วนเรื่องราคาครับราคาไร่ละหนึ่งล้านสี่แสนนี้ก็สามารถมาคุยเจรจาต่อรองกับทางเจ้าของได้ครับ ลูกค้าที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม ตัวต่อด้วย ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยครับแปลงนี้ ครับวันนี้ธาราพาลูกค้าเข้าชมนะที่ดินที่ต้องการขายครับเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ดไร่ สามงาน ยี่สิบสาม ตารางวา ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ธาราพาเข้าชมไม่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแปลงวิดีโอหน้าครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับเฮงๆรวยๆทุกท่าน ใกล้ถึงปีใหม่แล้วครับก็ขอให้ทุกท่านถ้ามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ เงินไหลนองทองได้มาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกับขอบพระคุณครับ